อันนี้เดือดแล้วนะคะ ใส่ผักได้เลยค่ะ ไม่ต้องเทลงไปนะคะเผื่อมันมีน้ำอะไรที่ผักคายออกมา คนค่ะ รับรองว่าอร่อยมาก ข้าวเหนียวตุ้ยเข้าไป ใครไม่ชอบข้าวเหนียวก็ทานกับข้าวสวยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมล่ะคะเมนูสุขภาพ น้ำย่านางมีฤทธิ์เย็นค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ สายสุขภาพไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ เพราะว่าหมูสับเราหมูสามชั้นเรารวนแล้ว รวนจนน้ำมันแห้งแล้ว เราถึงเอามาทำ รับรองว่ากัดเข้าไปไม่มีแยะๆมีแต่เหนียวเหนียวหนึบหนึบ อันนี้เป็นอันสุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมล่ะคะ มันรู้ที่แล้ว ปิดไฟเลยค่ะ น่าทานไหมอะคะ นี่ค่ะ เมนูของเรา มื้อเย็นของวันนี้ หอมมาก